สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมครับผมกับคานเหวี่ยง นะครับ ติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือขาจับกล้องนะครับ ขาจับดอท ตัวนี้ครับผม ครอบไกนะครับสแตนเลส ไก safe นะครับไก safe ตัวกล้องเนี่ยตัว dot เนี่ยผมจะใช้เป็น ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างตลกนิดนึงนะครับ ตลกหน่อยนะ ปกติแล้วเขาใช้เล็กกว่านี้นะครับนะแต่ผมมีอันนี้นะครับ ก็เลยเอามาลองให้ดู ขาจับนะครับ20 มิลสามารถใส่กับ ตัวกล้องที่มีขนาดขาจับกว้าง20 มิลได้นะครับ จะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ใส่ได้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ของผมที่ใช้อยู่ก็จะเป็น ปรับแสงเหมือนกันครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นเป้านะครับ มีบวกมีลบนะครับลบแสง บวกแสง มีเปลี่ยนสีนะครับ สองสีนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ปิดเปิดก็ ถ้าปิดก็ กด2ปุ่มนะครับเปิดก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาคลายข้อสงสัยนะครับว่า ไอติดกล้องเนี่ยครับมันติดพอเลอะเทอะ หรือว่ามันติดแล้วมันใช้งานได้นะครับก็คือมันยิงได้ยิงแม่นยิงดีอย่างนี้ครับ ยิงแม่นนะ หรือว่าบางคนอาจจะเห็นว่ามันเลอะเทอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับผมว่า มันดีหรือเปล่านะครับ มันดีมันสมควรติดมันยิง ยังไงนะครับ แต่หลักๆนะครับที่ผมยิงนะครับก็คือมันถ้าเราตั้งแล้วนะครับเราตั้งให้มัน เข้าหน้าเข้าตา เหมือนแบบสำหรับตัวเราแล้วนะครับมันยิงดีนะครับมันยิงง่ายเพราะว่า เวลาเล็งนะครับ เนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับเรามองผ่านเข้าไปแล้วก็เห็นแสงเนี่ย แล้วก็ยิงไปเลยนะครับ ลูกดอกมันก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละนะครับผม เราต้องตั้งก่อนนะครับไม่ใช่ใส่ไปแล้ว ยังไงก็ได้นะครับเราก็ต้องตั้งด้วยนะ ประมาณเราจะยิงสัก10 เมตร15 เมตรก็เราก็ต้องตั้งนะครับ ตั้งตามลูกดอกนะ เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคานเบี่ยงนะครับ เป็นทรงคานเบี่ยง แน่นครับไม่มีหลุด นะครับไม่มีหลุดแล้วก็ไม่มีเสียงด้วย นะ ไม่มีก็แก๊กก็แก๊กนะครับไม่มีซ้ายไม่มีขวา ไม่มีเคลื่อนซ้ายไม่มีเคลื่อนขวานะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ถือไปไหนนี่ไม่ต้องห่วงว่าศูนย์จะหายนะครับ มันอยู่ของมันอยู่แล้วนะ ไม่มีเคลื่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมมาลองให้ดูครับผม สวัสดีครับ ก็อย่าง ที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบนะครับปืนติด red dot นะครับผมตัวที่ผม ทำวิดีโอไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคานเหวี่ยงนะครับทรงไม้ คานเหวี่ยงไม้สักนะครับ ติดอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือกล้อง ชุดบนก็จะอยู่130ชัก75นะครับ เดี๋ยวผมมาลองดูที่15เมตรนะครับจะยิงให้ดูสัก2ลูก ผมตั้งกล้องแล้วนะครับบอกก่อนนะครับว่าผมตั้งกล้องไว้แล้วนะครับ ยิงต่อเนื่องเลยนะครับไม่ต้องมองไม่ต้องไปดูเลย ตามที่บอกนะครับ เราก็เห็นแสงตรงไหนเราก็ยิงตรงนั้นนะครับติดดอท แต่พอลิงไปแล้วกล้องผมมันก็จะมืดๆนะ แสงมันขออนุญาตแป๊บนึงนะ drop นะครับเขาเรียกว่า drop แสงลงมาครับเพราะแสงมันจ้ามันบังเป้า ลูกที่หนึ่งนะครับ ไปแล้ว ลืมไปนะครับผมมันสามารถลดแสงได้ แสงมันบังตานะครับ อยู่ที่เราตั้งนะครับผม เราจะตั้งกี่เมตรก็ เซตที่ยางครับทำที่ยางก่อน เราดึงยางไหวแค่ไหนก็ มาตั้งกล้องตามนะครับ ขอสักครู่ครับผมจัดระเบียบสายแป๊บ ลูกที่สองนะครับ สิ่งที่ผมเล็งนะครับผมบอกเลยว่าเล็งอยู่ครึ่งนะครับครึ่งล่างของกระป๋องนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาก็ แดดหายไปแล้วนะครับผม นะแดดไม่มีครับ มองลงไปตรงนั้นมันมืดนะครับ แค่โทรศัพท์มันยังมองเห็นเฉยๆนะ ก็ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะ ดึงออกมาก่อนครับ ตัว test นะครับจุดที่ผม test ก็คือจุดนี้นะ แล้วก็ลูกที่สองนะครับที่ผมยิงไปนะครับก็อยู่จุดเดิมนะครับส่วนลูกที่สามไม่รู้ว่าลูกที่สามหรือลูกที่สองนะ ไม่รู้ว่าลูกไหนเข้าจุดนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปดู ที่ก่อนยิงแล้วกันนะครับ แล้วก็สรุปนะครับ นะ3ลูกที่ยิงมานะครับ ประมาณ เคลื่อนประมาณ1นิ้วนะครับประมาณ1นิ้วนะครับห่างกันเนี่ยประมาณ1นิ้ว ก็ประมาณนี้ครับผมนะ อยู่ที่การตั้งยางนะครับ แค่นี้ก็น่าจะบ่งบอกแล้วนะครับว่ามันใช้ได้ครับไม่ได้ติดเพื่อเลอะเทอะนะครับอยู่ที่ความชอบด้วยนะครับ ทุกอย่างดีหมดนะครับเล็งรางก็ดีนะครับทุกอย่าง <laughs> อยู่ที่เรานี่แหละครับผมนะ แต่ว่าผมก็จะมาให้ดูครับว่าเนี่ยติดเนี่ยมันใช้งานได้นะครับแค่นั้นเอง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ